คำว่าชั่วกัปกัปหนึ่งยาวนานขนาดไหนเอากัปเดียวพอนะหนึ่งกัปเนี่ยความยาวนานประมาณสักภูเขาหินแท่งทึบ ภูเขาหินนะขนาดกว้างยาวสูงด้านละ1โยชน์1โยชน์ตีไปประมาณ16กิโลเมตร เราจินตนาการภูเขาที่มีความยาว16กิโลเมตรสูงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย16กิโลเมตรแล้วมีความกว้างใหญ่ไพศาล16กิโลเมตร แล้วเป็นภูเขาหินแท่งทึบไม่มีช่องลมไม่มีถ้ำเป็นหินเต็มแน่นในภูเขานั้น100ปีจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินถือผ้ามาแล้วเอาผ้าเนี่ยลูบภูเขาทั้งลูกเนี่ยจนหมดทั้งเขาแล้วก็เดินจากไป แล้วทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็รออีก100ปีเอาผ้ามาลูบภูเขาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เดินจากไปทำแบบนี้ซ้ำๆ100ปีทำหนึ่งครั้ง100ปีทำหนึ่งครั้ง ขึ้นชื่อว่าหนึ่งกัป นี่แค่กัปเดียวนะและคำว่าชั่วกัปชั่วกัลป์ของเราคือชั่วยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะมันระยะนานนี่แค่กัปเดียว ถ้า เราสามารถอยู่ตลอดเนี่ยได้เนี่ยหนึ่งกัปคำถามคือประเมินเวลาได้ไหม ไม่ได้นะมันใส่ระยะเวลาจำนวนปีเข้าไป